ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชมสำหรับเจ้า Revo Smart Cab สองจุดสี่ Z Edition คันนี้นะครับเป็นตัว Entry นะครับสำหรับท่านใดที่มองหานะครับรถกระบะไว้ใช้งานคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับหน้าจอได้มาเป็นหน้าจอทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วนะครับแกเกียร์เป็นเกียร์ manual นะคุณผู้ชมนะครับสำหรับท่านใดที่อยากดูรายละเอียดนะครับดูต่อในคลิปได้เลยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับสวัสดีนะครับวันนี้พบกับผมตี๋เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีรถหนึ่งคันมาแนะนำนะครับเป็นกระบะ Smart Cab คันนี้นะครับคันนี้เป็นเจ้า Revo สองจุดสี่ Z Edition นะครับเป็นปี ยี่สิบสอง ราคาเสนอขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับใครที่กำลังมองหามาจัดได้เลยราคานี้สุดคุ้มแน่นอนนะครับคุณผู้ชมนะมาเริ่มนะครับในส่วนของรายละเอียดนะครับในส่วนของหน้ารถนะครับคันนี้นะครับได้เป็นไฟนะครับฮาโลเจนนะครับกระจังหน้า ตัดมาด้วยสีดำแบบนี้ตัดเส้นด้วยลายโครเมียมนะครับไฟฮาโลเจนมีไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะครับ ทีนี้นะครับมาต่อในส่วนของ ด้านตัวซุ้มล้อรถกันดีกว่านะคุณผู้ชมนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ดูคุณผู้ชมดูนะครับคานเดิมๆนะครับในส่วนนี้ที่ต้องดูสำหรับรถมือสองท่านใดที่เป็นกังวลนะครับเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรถย้อมแมวมานะครับ ซื้อรถที่ผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ไม่มีรถกลับสีกอไม้อย่างแน่นอนแม็กเดิมๆยางใหม่ๆแบบนี้นะครับทั้งสี่เส้นนะใช้งานกันไปยาวๆเลย save ค่ายางได้อีกหลายบาทคุณผู้ชมซื้อไปใช้ได้นะครับ กระจกได้เป็นสีกระจกมองข้างได้เป็นสีดำมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับคุณผู้ชม ทีนี้นะครับมาดูในส่วนของตัวรถนะครับรถนะครับถ้าคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะครับอันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่รอสปารอล้างนะครับ ไม่ต้องตกใจนะคุณผู้ชมว่าทำไมเลอะๆนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคอนโซลคอนโซลได้เป็นสีดำนะครับใหม่ๆกิ๊บๆแบบนี้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ manual คุณผู้ชมนะครับตัว Z Edition เป็นตัวเตี้ยนะคุณผู้ชมเป็นตัว Smart Cab นะครับเปิด cab ได้นะคุณผู้ชมนะครับ ทีนี้มาดูนะครับในส่วนของตัวเสา A กันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เป็นกังวลเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะ หัวน็อตไม่มีขันไขขยับเสา A ไม่มีตัดไม่มีต่อไม่มีเชื่อมตัวถังรถนะครับใครมองหาปิกอัพสายอึดนะครับถึกทนมาจัดคันนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นกังวล service บริการหลังการขายเรามีให้แน่นๆนะคุณผู้ชม เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆแผ่นเหล็กแนบชิดสนิทแบบนี้นะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีตัดไม่มีต่อไม่มีเชื่อมตัวถังรถตัวโครงสร้างรถนะครับเอกสารเล่มรถมีครบไม่ชำรุดไม่สูญหายไม่จมน้ำไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำนะ มาดูนะครับในส่วนของตัวเสา B นะครับ อ่า ไม่มีตัดไม่มีต่อไม่มีเชื่อมตัวถังรถนะครับ หัวน็อตไม่มีขันไขขยับ แบบนี้นะครับ เดิมๆแน่นอนนะครับ ซีลนะครับ ประตูหรือว่าซีลตัวแคปเดิมๆโรงงานนะครับ จิกนะครับ ต้องมีรอยเล็บ อ่ะคุณผู้ชมเห็นรอยเล็บไหม อ่ะกล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่จะเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคุณผู้ชมนะครับ จิกต้องมีรอยเล็บแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ด้วยประการทั้งปวงคุณผู้ชมราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆสำหรับเจ้ากระบะ Revo นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคุณผู้ชมนะครับโป่งซุ้มล้อรายละเอียดนะครับ ชัดเจนนะครับคมเหลี่ยมคมชัดเจนนะครับ ในส่วนของฝาท้ายเรามาเปิดดูนะครับ ในส่วนของฝาท้ายกันนะครับ ว่ามีการชนหนักมาหรือเปล่านะครับ อ่า เม็ดอาร์คเดิมๆแผ่นเหล็กแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่มีตัดไม่มีต่อไม่มีชน รูกลมๆแบบนี้ไม่มีการตีไม่มีการเคาะไม่บิดไม่เบี้ยวอย่างแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ ฝาท้ายเดิมๆโรงงานแน่นอนรับประกันนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับ ทีนี้นะครับพามาดูนะครับในส่วนของตัว ช่วงล่างกันบ้างนะครับ อ่าล้อลงล้อไหลมีมาให้ช่วงล่างดำๆเงาๆ คัดทรงคัดซีเพานะครับเหล็กแหนบไม่มี เหล็กเหล็กแหนบไม่มีขึ้นสนิมแต่อย่างใดใดๆทั้งสิ้นนะคุณผู้ชมครับ ตัวรถนะครับโครงสร้างเดิมอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้นะครับไปต่อในส่วนของโครงสร้างรถใน ในตัวของฝั่งคนขับกันบ้างนะคุณผู้ชมนะเปิดแคปไว้รอเลยนะครับ อ่ะ ดึงดูกันก่อนเลยนะครับ อ่าส่วนนี้ที่ส่วนที่ต้องดูนะครับ กลมๆลึกๆแบบนี้เรียงแบบนี้แผ่นเหล็กแนบชิด สนิทแบบนี้นะคุณผู้ชมเดิมๆโรงงานไม่มีตัดไม่มีต่อไม่มีเชือกนะครับ อ่าดูซีลเดิมๆนะครับโรงงานสีเดียวกับตัวรถนะครับหัวน็อตไม่มีขันไขขยับ ซื้อรถที่ผมนะครับหายห่วงไร้กังวลแน่นอนนะครับใน ส่วนของท่านใดที่เป็นกังวลเรื่อง รถที่ย้อมแมวมาขายหรือเปล่าไม่มีอย่างแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ ทีนี้นะครับผมพามาดูในส่วนของด้านในนะครับ ผมพาสตาร์ทเครื่องกันก่อนเลยคุณผู้ชมนะครับสตาร์ทเครื่อง คันนี้ผมพามาดูเลขไมล์กันนะครับ อ่าคุณผู้ชมเห็นไหม หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลนะครับสำหรับเลขไมล์นะ ไม่มีกลับไม่มีกอไมล์นะครับหน้าจอหน้าจอนะครับหน้าจอทัชสกรีนเดิมๆมาจาก โรงงานนะครับมีให้นะเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ manual คุณผู้ชม แอร์ก็เป็นแอร์ manual นะครับ พวงมาลัยนะครับได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำแบบนี้นะครับ กระจกเป็นปรับไฟฟ้าแต่ยังไม่เป็นพับไฟฟ้านะคุณผู้ชมตัวนี้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นคุณผู้ชมนะครับทีนี้ผมพาไปดูนะครับในส่วนของ ตัวฝากระโปรงข้างหน้ากันเลย ห้องเครื่องนะครับ มาต่อนะครับในส่วนของห้องเครื่องการเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่สั่นไม่สะท้านนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ขึ้นชื่อเรื่องอึดถึกทนอยู่แล้วเครื่อง Toyota นะครับคุณผู้ชมดูหัวนงหัวน็อตนะครับโครงเครื่องหัวนงหัวน็อต mark หัวน็อตเครื่องนะครับ อยู่ครบๆแบบนี้นะครับ เครื่องไม่มีการแกะการแงะนะครับ ไม่มีการซ่อมมาแต่อย่างใดแน่นอนครับรถมือเดียวประวัติศูนย์แน่นอนคุณผู้ชมเห็นคานในไหมครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับ เนื่องจากแผ่นเหล็กแนบชิดสนิทรอยอาร์คอยู่ครบนะครับ หัวน็อตไม่มีขันไขขยับนะครับ คุณผู้ชมเห็นคานไหม คานที่เป็น อ่าเป็นทรงเป็นรูๆแบบเนี้ย ต้องไม่บิดไม่เบี้ยวต้องเป็นทรงนะครับแผ่นเพจเดิมๆโรงงานนะครับซุ้มชงซุ้มโช้คนะครับ ให้ดูที่ตัวนี้เป็นหลักนะครับ ถ้าไม่มีการเคาะก็จะเป็นทรงแบบนี้ไม่ไม่บิดไม่เบี้ยวคุณผู้ชมนะครับ คานนงคานหน้านะครับ ดูรูกลมๆเป็นหลักเม็ดอาร์คนะครับ แผ่นเหล็กแนบชิดสนิทคานนงคานหน้าเดิมๆคุณผู้ชมนะครับ หัวน็อตไม่มีขันไขขยับคานหน้ารูกลม คมสวยนะครับ ไม่มีการเคาะถ้าเกิดมีการชนหนักมาตัวนี้จะบี้เข้าไปคุณผู้ชม ถ้าเกิดบี้เข้าไปนะครับ และมีการเคาะนะครับ รูตรงนี้นะครับ จะไม่เป็นทรงแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ แผ่นเหล็กแนบชิดสนิทนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบนะครับ ทรงเดิม คานนงคานในนะครับ อ่าคุณผู้ชมมองเห็นไหมหัวน็อตไม่มีขันไขขยับแผ่นเหล็กแนบชิดสนิทนะครับฝากระโปรงเดิมหัวน็อตไม่มีการขันไขขยับเลยนะครับ โลโก้ Toyota ยังอยู่นะคุณผู้ชม เรารับประกันเรื่องโครงสร้างรถเดิมนะครับอะไหล่เดิมโรงงานอย่างแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ ฝากระโปรงนะครับรูระบายความร้อนรูคมคมสวยนะครับ อย่างที่เรียนไปว่าถ้าไม่มีการเคาะการตีนะครับรูจะเป็นทรงแบบนี้นะครับคมสวยๆแบบนี้นะครับ ฉนวนกันความร้อนนะครับ ไม่ตกท้องช้างนะคุณผู้ชมนะสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ รถคันนี้นะครับรถกระบะไว้ใช้งานนะครับ คุ้มๆอึดๆถึกๆทนๆนะครับคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ ที่สำคัญราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชมมาจัดได้เลยนะครับ มาจับมาจองได้เลยมาไวไปไวแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ เบอร์โทรทิ้งไว้ให้ด้านล่างขวามือเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก ตีที่ปรึกษาด้านการขายบริษัทเพชรยนต์ยินดีให้บริการเบอร์โทรผมสามารถ add ไลน์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ